ค่ะ ท่านต่อไปนะคะเรียนเชิญโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์นะคะคุณวินอนาวินวิภาสวัสดิ์ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะปรบมือดังๆให้กับผู้กำกับภาพยนตร์ของเรานะคะพี่แนทชาติชายเกตนัทนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ เรียกว่าเป็นสามทหารเสือนะคะ ทีมผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ พี่แนทนะคะแล้วก็ขออนุญาตเรียกท่านด็อกเตอร์นะคะด้วยชื่อเล่นนะคะก็คือพี่เล็กนะคะแล้วก็คุณวินนะคะโอเค
ยินดีครับ
เริ่มจาก พี่แนทก่อนนะคะผู้กำกับของเราถ้าใครจะจำได้นะคะพี่แนทเนี่ยเคยกำกับภาพยนตร์นะคะอย่างแมนสวงซึ่งเป็นภาพยนตร์ย้อนยุคอันนั้นประมาณรัชกาลที่สามถูกไหมคะ
ประมาณรัชกาลที่สามที่สี่
อ่าโอเคแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยถอยกลับไปอีกไปถึงเรื่องของยุคสุโขทัยเลยทีนี้ตอนที่ท่านได้ดู วี ที อาร์ อยากรู้ต่อแล้วล่ะค่ะว่าจริงๆแล้วพระร่วงมหาศึกสุโขทัยเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรคะ
คือคือจริงๆแล้วพอเราไปศึกษาเรื่องพระร่วงเนี่ยก็พบว่าพระร่วงเนี่ยก็หมายถึงกษัตริย์ของสุโขทัยทุกพระองค์
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะเรียกว่าพระร่วงอะไรเงี้ยคราวนี้เราก็เลยแบบไหนๆเราก็ยังหาทางกับปัจจุบันไม่เจอเนี่ยเราก็จะคิดว่าก็ย้อนไปให้
เราเป็นคนที่อยู่กับอดีตถูกไหมคะ
นั่นน่ะสิฮะ
ไม่สามารถ move on ได้ค่ะ
ก็เลยย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยก็คือว่ากษัตริย์ที่เป็นปฐมกษัตริย์องค์แรกที่เริ่มเรียกว่าพระร่วงเนี่ยนะฮะก็เลยกลับไปตรงนั้นว่าโมเมนต์ที่เกิดเมืองขึ้นมาเนี่ยมาได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เพราะว่าเรื่องราวมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าทุกครั้งที่ผู้นำมันว่างลงเนี่ยมันก็จะมีความขัดแย้งนะ
การแย่งชิง
ใช่แล้วก็ความมันจะมีทั้งความขัดแย้งภายนอกความขัดแย้งภายใน
ค่ะ
แล้วก็ความขัดแย้งที่น่ากลัวที่สุดคือความขัดแย้งภายใน
อืม
ระหว่างสองพี่น้องอะไรเงี้ยเราก็เลยเออตรงนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ โอเคฟังคอนเซปต์น่าสนใจแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับผม
ขออนุญาตถามพี่เล็กนะคะว่าทางกองทุนเนี่ยมองเห็นศักยภาพแล้วก็ความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้ในแง่มุมไหนบ้างคะ
เอาเอาอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
เรื่องสื่อภาพยนตร์เนี่ยจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะกองทุนอย่างเดียว
ค่ะ
ที่คิดว่ามันสามารถสร้างผลกระทบ โดยเฉพาะในเชิงบวกเนี่ยได้กว้างใหญ่ไพศาลมาก
ค่ะ
แล้วเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน อุตสาหกรรมภาพยนตร์ประเทศไทยเนี่ยเรามีต้นทุน ที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานดีๆเนี่ยเยอะมาก แล้วเราก็เชื่อว่ามีคนที่ มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพ นะครับทีนี้กองทุนมีหน้าที่ในการส่งเสริมการผลิตสื่ออยู่แล้วและสื่อภาพยนตร์เป็นสื่อหนึ่งที่เราเลือกขึ้นมาว่าเป็นสาขาหนึ่งที่ควรสนับสนุนแต่การทำงานของกองทุนสื่อมันยาก
ค่ะ
มันยากตรงที่ว่าทำให้สนุกอย่างเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ
มันต้องสนุกด้วยมีสาระด้วยแล้วมันต้องสั่งส่งผลกระทบเชิงบวกด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นเราคิดก็เฮ้ยทุกคนเถียงกันมากเลยทุกคนอ้างความเป็นรักชาติเถียงกันไปเถียงกันมาจนแบบคล้ายๆจะแตกแยกกันเป็นสองฝ่ายด้วยซ้ำเอ้ยไอ้ความรักชาติแบบที่ไม่ต้องไม่ต้องตีกันเนี่ยมีไหม
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามีภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งที่มาทำให้คนมันมีความรู้สึกร่วมแล้วไม่มีความขัดแย้งเออลองดูสิก็เนี่ยทาง
คุณวิน
คุณวินเขาก็เสนอโปรเจกต์มาแล้วก็เริ่มจากบทละครยากเข้าไปอีกนะละครเวทีเนี่ยไปสู่ภาพยนตร์
ค่ะ อืม
นะแต่กองทุนชอบทำอะไรแบบนี้เหมือนกับเอาโขนเนี่ยที่แสดงบนเวทีเนี่ยไปทำเป็นภาพยนตร์เราก็ทำมาแล้วนะครับเออเรื่องนี้มันน่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนั้นซึ่งใช้เวลา สามสี่ ปีนะครับกว่าจนถึงวันนี้เนี่ยดูการผลิตดูการตัดต่อดูทุกอย่างงาน
ค่ะ
ซี จี อะไรเราติดตามมาโดยตลอดอยากจะแบบไม่สปอยนะแต่ว่าตั้งแต่เอาความตั้งใจเบื้องต้นของกองทุนต้องการให้มีภาพยนตร์ดีๆต้องการส่งเสริมผู้ผลิตในประเทศไทยต้องการให้นักแสดงนะครับคนที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยได้มีส่วนร่วมเรียนรู้ไปกับเรื่องราวในภาพยนตร์แล้วก็ส่งผลกระทบเชิงบวกวันนี้หนังเสร็จพร้อมจะฉายผมเชื่อว่าเราภูมิใจและเราไม่ผิดหวังที่จะเสียใจมากเลยคือถ้าเปิดตัวไปแล้วเรื่องนี้ไม่คนใครไม่ได้ดูนี่ผิดหวัง
ค่ะ นี
มากๆเลย่
นี่คือความในใจของขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ยี่สิบเก้า นี้เมื่อเปิดตัวเราต้องรีบไปดูกันี
ด
พี่วิน
รับรองเลยว่ามันดีมาเลย
โอเค จำคำนี้ไว้นะคะ โอเค อ่า มาที่คุณวินบ้างนะคะ เมื่อกี้พี่เล็กได้มีการพูดถึงไปแล้ว มีการกล่าวถึงว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับละครเวทีมาก่อนนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งถ้าใครจำได้นะคะ มีพระร่วง The Musical ตอนนั้นก็ได้รับคำชมมากมายจากแฟนๆละครเวที
ใช่ครับตอนนั้นใช่ครับตอนนั้นก็คือเราเอาอ่าอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกเรื่องพระร่วงเนี่ยมาทำเป็นละครเวทีครับอันนั้นก็คือตามอิงตามบทพระราชนิพนธ์
ที่คุณวินทำ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยระหว่างในการทำทำละครเวทีเนี่ยเราได้ research ทั้งเราได้ค้นพบว่ามันมีทั้งเอ่อเรื่องประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดีเรื่องตำนานพระร่วงที่ที่อยู่ในสายเลือดของคนสุโขทัยหรือว่าที่คนรู้จักกันนะฮะซึ่งมันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าจะเอามา
ค่ะ
ต่อยอดให้เป็นภาพยนตร์ซึ่งมันสามารถเข้าถึงทุกคนได้ครับผมก็เลยเอามาทำมาเป็นภาพยนตร์
แล้วจากละครเวทีมาเป็นภาพยนตร์มันมันยากมันง่าย
มันก็เรียกว่ายากมากเพราะว่าณตอนนั้นอย่างที่บอกก็คือมันเป็นบทพระราชนิพนธ์ล้วนๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะต้อง
ค่ะ
adapt เอาทั้งส่วนที่เป็นละครเวทีส่วนที่เป็นประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดี ตำนานของพระร่วงที่อยู่ที่ที่เล่าขานกันมาเนี่ยมาผสมผสานกันเนี่ยเรียกว่ายากมากครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณวินบอกว่ามีการนำบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หก มาต่อยอดใช่ไหมคะภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีการขยายกระบวนการการทำงานยังไงให้ พี่นัทเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
คือคือจริงๆก็พอวินเขาทำละครเวทีแล้วก็จริงๆแล้วผมก็เรียนละครเวที
ค่ะ
ก่อนจะมาทำภาพยนตร์อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออทำยังไงที่เราจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ในแบบที่มันไม่ไม่เหมือนที่ผ่านมานะฮะแล้วก็
ค่ะ
ก็คิดว่าเออหรือว่าเราจะ mix and match ทุกอย่าง ทั้งแบบว่าศาสตร์ของละครเวที อ่าแล้วก็ศาสตร์ของภาพยนตร์เนี่ยซึ่งมันไม่ค่อยเกิด
ซึ่งจริงๆมันมันอยู่คนละ
มันมันคนละ
เหมือนมันจะเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ต้องต้องเรียกว่ามันคนละมีเดียมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แบบมันก็จะจะบอกว่าเป็นทำเป็นหนังเพลงก็ก็ไม่ใช่อีกอะไรเงี้ยเราเราเอ๊ะเราเราลองเอาทั้งหมดแล้วก็ด้วยความที่เป็นงานกองทุนด้วยแล้วก็อาวินเองก็รู้จักกับศิลปินแห่งชาติอยู่หลายท่านอะไรเงี้ยก็เลยรวมกันเข้ามาแล้วก็เอ๊ะเราลองทำให้เป็นสื่อร่วมสมัยที่จะคุยกับคนรุ่นใหม่รู้เรื่องในขณะที่เรากลับไปเล่าเรื่องเก่าโดยที่เราก็จะเอาเรื่องราวในอดีตนี่แหละมาทำให้มันใหม่แล้วก็คุยกับคนปัจจุบันให้รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการรวมกันทั้งศิลปะภาพยนตร์ศิลปะละครเวทีแล้วก็การร้องเพลงแบบมิวสิคล รวมกันในภาพยนตร์เรื่องเดียว
เสริมนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถ้าเราดูหนังหลาย ๆ เรื่องเนี่ย คือบางทีเนี่ยมัน based on ใช่ไหมเรื่อง
ค่ะ
story ที่เอามาทำเนี่ยก็อันนี้ก็ based on บทพระราชนิพนธ์เรื่องละครเวทีใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนที่พี่นัทไปทำเป็นภาพยนตร์เนี่ย นะมัน inspire นะ พอ inspire ปุ๊บเนี่ยก็ อยากจะบอกเลยว่าการตีความในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเรื่องราวในประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก
ค่ะ
นะครับมันเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าคุณเห็นมุมไหนคุณอยากนำเสนอมุมไหนเพราะฉะนั้นก็ จริงๆแล้วเนี่ยในทีมงานเนี่ยเขาก็ทำ research เยอะมากนะในเรื่องของหลักฐานเพื่อจะไม่ให้มีประเด็นไหนที่จะเป็น ข้อโต้แย้งใช่ไหมพี่นัทแต่ว่ามาจนถึงวันนี้ผมคิดว่านอกจากทำ research มาอย่างดีแล้วเนี่ยแต่อยากอยากอยากให้มองข้ามตรงนั้นไปว่านี่ทั้งหมดนี่มันออกมาจากแรงบันดาลใจของทีมที่ทำ
ค่ะ
แล้วคุณจะดูหนังสนุกมากเลย เพราะประวัติศาสตร์จริงเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก
อ่า
นะประวัติศาสตร์ไม่มีใครสามารถที่เขียนประวัติศาสตร์ได้ครบทุกแง่ทุกมุมเพราะฉะนั้นก็อยากจะเข้าใจนิดตรงนี้นิดหนึ่งด้วยก่อนที่คนจะไปดูภาพยนตร์
ค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวจากทีมฝั่งผู้สร้างนะคะให้พี่เล็กฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนดีกว่าในฐานะเป็นตัวแทนของทีมงานผู้สร้างนะคะ
คือกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความเชื่อ แล้วมีความศรัทธาว่า ภาพยนตร์ในประเทศไทยมันจะต้องเติบโตนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายปลายน้ำคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาสู่วงการก็จะได้มีพื้นที่ในการ เรียนรู้ในการพัฒนาตนเองนะครับคนผลิตคนสร้างดารานักแสดงก็เช่นเดียวกันนะครับที่จะได้พัฒนาฝีมือของตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นความตั้งใจของกองทุนนะครับว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะจุดประกายนะครับให้วงการอุตสาห อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือภาพยนตร์เชิงสร้างสรรค์ที่ดูหนังแล้วรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจนะครับมีกำลังใจนะครับเห็นปัญหาบางอย่างเห็นความเกิดความรู้สึกบางอย่างนะครับที่จะไปจุดประกายทั้ง ให้เกิดการทำหนังเองการพัฒนาบุคลากรเองรวมไปถึงการสร้าง รายได้นะครับที่มันมาจากทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับรายได้จากการฉายภาพยนตร์รายได้จากการไปท่องเที่ยวนะครับไปกินอาหารสุโขทัยนะครับไปเที่ยวหรือว่าไปเล่าเรื่องต่อหรือ ทำเป็น merchandise ในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับก็คิดว่าเราเดินมาถูกทางนะครับแล้วก็เชิญชวนทุกคนที่ มีเรื่องราวดีๆนะครับกองทุนพร้อมจะเป็นเวทีให้ทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ตัวแทนนะคะจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้กำกับนะคะขอบคุณนะคะพี่แนทนะคะคุณเล็กแล้วก็คุณวินนะคะขอเชิญทั้งสามท่านลงไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ